ราศีมังกร 1-15 พฤษภาคม 64 นี้นะคะ คุณจะมีเรื่องดีๆเฮงๆเข้ามาค่ะ แต่ว่า 2 เรื่องนี้จะเป็นเรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือว่าการงานหรือจะเป็นโชคลาภ ก่อนจะไปติดตามคลิปเต็มก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนั่นเองนะคะ และทุกคลิปค่ะ คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติ อย่าได้งมงายนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางดูดวงเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราค่ะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ นี่เป็นดวงรวมค่ะ เป็นดวงของ เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียว พูดแบบนี้จะถูกต้องป่ะนะ เอาละค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมนะคะ ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ นี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดในราศีมังกร และคลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ เอาละค่ะทีนี้ชาวราศีมังกรมาฟังกันนะคะว่าดวงชะตาของคุณตั้งแต่วันที่ 1-15 พฤษภาคม 64 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ คุณจะโชคดีมีเรื่องเฮงเข้ามาบ้างหรือไม่นะคะ หลายๆท่านบอกอยากจะมีเรื่องเฮงๆเข้ามากับเขาบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ติดขัดและลำบากเหลือเกินนะคะ และที่สำคัญหากคุณเกิดปัญหาติดขัดล่ะ คุณจะมีทางออกมีทางแก้ไขกับแต่ละเรื่องได้หรือไม่นั่นเองนะคะ ที่สำคัญหากมีโชคลาภโชคลาภของคุณจะมาจากเรื่องอะไร เรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นขอบอกเรื่องของการงานให้ก่อน ชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนนี้จะต้องมีการใช้ความคิดเยอะ จะมีการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ จำเป็นต้องเลือก จะไปซ้ายหรือไปขวา จะทำงานนี้หรือไม่ทำดีประมาณนี้นะคะ อาการนี้จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ เป็นระยะระยะตลอดช่วงเวลานี้เลยนะคะ การตัดสินใจบางงาน หากคุณเลือกคุณจะต้องรักนะคะ คุณจะต้องรักเป็นอันดับแรกและจะต้องมั่นใจว่าทำได้และจะไม่เบื่อด้วย นี่คือสิ่งที่จะเป็นบรรทัดฐานเพิ่มการตัดสินใจว่าคุณควรจะทำหรือไม่ทำนั่นเองนะคะ แต่ว่าการตัดสินใจของคุณในช่วงนี้ หากคิดทบทวนไม่ด่วนตัดสินใจ เรียกได้ว่าใช้สตินั่นเองนะคะ จะเป็นผลดีต่อคุณในเวลาต่อมาค่ะ แต่ชาวราศีมังกรไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ส่วนใหญ่ตัดสินใจถูกต้องค่ะ แต่ว่าขอเตือนนิดนึงให้คุณทำทุกเรื่องอย่างโปร่งใสนะคะอย่าใช้ทางลัดโดยเด็ดขาดจะทำอะไรก็ขอให้ถูกต้องสิ่งที่พูดมาถึงพอถึงเวลาคุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวเอง คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองว่าค่ะว่าสิ่งที่คุณจะทำคุณควรจะทำลักษณะไหนนะคะอยากจะบอกชาวราศีมังกรว่าคุณมีดวงที่จะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่าง ในช่วงระยะเวลานี้หากไม่ใช่เรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะเกณฑ์2เรื่องนี้สูงมากๆที่จะเข้ามาไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่ตกงานว่างงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าคุณมีดวงที่จะได้งานค่ะแต่งานอาจจะไม่ใช่งานประจำอาจจะเป็นงานพิเศษหรือบางท่านโชคดีก็อาจจะเป็นงานประจำเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าดวงบอกว่าคุณจะมีข่าวดีเข้ามานะคะหรือไม่ก็ใครที่รอคำตอบ ตกลงโปรเจกต์หรือว่าโครงงานที่หยุดไปนั้นจะได้ทำในช่วงไหน คำตอบจะมาในช่วงนี้ละค่ะเริ่มลงมือทำอาจจะเข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าอะไรที่รอคอย คุณจะได้ลุ้นกันแล้วล่ะค่ะในช่วงนี้เพราะดวงของคุณในช่วงนี้ จะเริ่มมีเรื่องราวน่ายินดีเข้ามานั่นเองนะคะเรียกได้ว่าจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะดวงมันฟ้องนะคะพื้นฐานดวงมันเด่นแต่ว่าแล้วแต่ว่าพื้นฐานดวงของใครนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะดีมากหรือว่าดีน้อยมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตาของคุณเป็นหลักด้วยนะคะแต่โดยรวมแล้วชาวราศีมังกรในช่วงนี้คุณจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะที่ผ่านมาห่อเหี่ยวหลายเรื่องหลายอย่างนะคะทำเอาคุณแทบไม่อยากทำอะไรเลยนะบางท่านบอกแต่ในช่วงนี้ชีวิตของคุณเริ่มมีสีสันเริ่มมีชีวิตชีวามีพลังบวกเกิดขึ้นแก่ตัวคุณนะคะทำให้คุณมีแรงที่จะต่อสู้มีแรงที่จะอยากทำนั่นทำนี่พลังบวกอาจจะมาจากบุคคลที่คุณรักก็เป็นไปได้พ่อแม่บุตรหลานเหล่านี้เลยล่ะค่ะ บวกกับข่าวดีที่ได้รับมันก็เลยดูเหมือนว่าเริ่มจะมีรอยยิ้มเข้ามาแล้วนะชาวราศีมังกรเริ่มมีเรื่องตื่นเต้นตื่นเต้นทั้งหมดทุกเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ ที่บอกมาจะเป็นการค่อยๆดีขึ้นจะเป็นการค่อยๆฟื้นตัวนะคะแต่โดยรวมแล้วชาวราศีมังกรคุณจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ค่ะยังเหนื่อยอยู่ยังไม่สุขสบายอย่างแน่นอนนะคะ โดยรวมคุณดีขึ้นกว่าช่วงเดือนเมษายนหรือว่ามีนาคมด้วยซ้ำไปค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมในช่วงนี้หากไม่มั่นใจในบางเรื่องนะคะหรือว่า อยากรู้บางอย่างให้แน่นในงานที่คุณทำหรือว่ากำลังจะลงมือทำนะคะอย่างเงียบค่ะให้มองหาคนช่วยคิดช่วยแนะนำนะคะเพราะพื้นดวงบอกว่าคุณยังมีคนที่ช่วยเหลือคุณได้นะลองดูนะคะว่าคุณต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไรและใครสามารถช่วยเหลือคุณได้เข้าไปเถอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ดวงของคุณนั้นมีคนช่วยเหลือหากคุณเอ่ยปากคุณจะสำเร็จนั่นเองนะคะอยากรู้ให้ถามคนที่เขารู้จริงและถนัดเลยค่ะถามเลยปรึกษาเลยรับรองว่าไม่พลาดอย่างแน่นอนนะคะในช่วงนี้อยากเตือนชาวราศีมังกรว่าอย่าไว้ใจใคร โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจหรือว่าทำมาค้าขายนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณมีดวงจะโดนหลอกลวงนั่นเองค่ะในช่วงนี้ อย่างเช่นเอาสินค้าไปก่อนจ่ายทีหลัง อย่าเชื่อในคำพูดนะคะในช่วงนี้ แม้แต่คนที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนดีโอ้โหที่ผ่านมาตรงต่อเวลา ในระยะเวลานี้เขาอาจจะไม่ตรงต่อเวลาหรือคำพูดของเขาอาจจะไม่เหมือนเดิมก็เป็นไปได้นะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เขานั้นไม่สามารถคืนเงินได้ หรือว่าไม่สามารถทำตามคำพูดแก่คุณได้นะคะ ระมัดระวังให้มากๆค่ะในช่วงนี้ สินค้าไปก่อนเงินมาทีหลังไม่เอาแล้วนะคะทำแบบนี้สินค้าไปปุ๊บเงินต้องมาปั๊บค่ะ และให้ระมัดระวังคนจะชวนลงทุนด้วยนะคะในช่วงนี้ หรือจะโดนเอารัดเอาเปรียบ คำพูดที่เขาจะพูดไม่ใช่ความจริงทั้งหมด คุณจะโดนจริงๆค่ะ หากจะลงทุนให้ทำเองตัดสินใจเองและเป็นสิ่งที่คุณนั้นทำเป็นประจำอยู่นะคะ เรียกได้ว่าอะไรที่แปลกใหม่ในช่วงนี้ อย่าเพิ่งลงทุนหากขาดความรู้หรือไม่ถนัดนะคะ ชาวราศีมังกร ใครที่ทำงานประจำ ขอเตือนเรื่องหนึ่งนะคะ ใครที่อยากจะลงทุนอะไรก็ตาม หากเรื่องนั้นคุณถนัดคุณสามารถทำได้และตัดสินใจเองได้นะคะ แต่ว่าหากมีคนมาชักชวนไปลงทุน แล้วเขาจะมาโน้มน้าวจิตใจโดยการที่ว่าลงทุนนิดเดียว เอากำไรมาล่ออย่านะคะ อย่าให้ความโลภความ อยากมีอยากได้เข้ามาครอบงำในช่วงนี้ ระมัดระวังให้มากๆนะคะระมัดระวังจริงๆค่ะ เพราะพื้นดวงมันเด่นนั่นเองนะคะ มาที่ใครที่ทำงานประจำกันบ้างค่ะ ในช่วงนี้ให้คุณระวังการติดต่อสื่อสารผิดพลาดนะคะ หรือว่าสั่งอีกอย่างทำอีกอย่างนั่นเองนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังให้ดี โดยเฉพาะท่านที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ จะสั่งการสั่งงานอะไรเขาก็ให้เขานั้นทวนต่อหน้าหรือว่าให้จี้จี้จิกจิกนิดนึงอย่าปล่อยปละละเลย เพราะว่ามีดวงที่เขานั้นจะทำให้งานของคุณผิดพลาด โดยที่ว่าเกิดจากการเข้าใจผิดในคำพูดนั่นเองนะคะ และเอกสารบางสิ่งบางอย่างอาจจะล่าช้าด้วยในช่วงนี้ อย่าไว้ใจอะไรทั้งสิ้นค่ะ ให้เช็คสภาพให้ดูแลให้ใส่ใจงานนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้ขอเตือนชาวราศีมังกรอีกนิดนึงค่ะ ข้อนี้จำไว้ให้ดีอย่าได้ลืมเลยนะคะ อย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องค่ะ หรืออย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายหากคุณทำอยู่ให้ระมัดระวังความลับจะถูกเปิดเผยนะคะ ในช่วงนี้ถึงได้บอกไงคะว่าจะทำอะไรก็ตามให้ทำ โดยด้วยความโปร่งใสอย่าไปทางลัด ถึงได้บอกตั้งแต่ตอนต้น ดวงมันฟ้องว่าหากคุณทำอะไรผิดพลาดปุ๊บในช่วงนี้ มีดวงที่จะ คนภายนอกจะรับรู้ในการกระทำของคุณนั่นเองนะคะระมัดระวังให้ดีๆค่ะเรารับรู้ล่วงหน้าเราก็จะสามารถเซฟตัวเองได้นี่แหละค่ะคือข้อดีของการดูดวงนั่นเองนะคะมาที่เรื่องการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างค่ะสำหรับท่านที่ทำงานหลากหลายอย่างนะคะในช่วงนี้คุณจะมีเงินพิเศษเข้ามาค่ะหรือว่าคุณจะมีช่องทางการทำเงินเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าในช่วงนี้คุณเหนื่อยหางานแต่มันก็คุ้มค่าตรงที่ว่า รายได้ของคุณจะเข้ามาดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ แต่ว่าสำหรับท่านที่ ไม่มีรายได้พิเศษทำงานอย่างเดียวในช่วงนี้นะคะ รายจ่ายของคุณนั้นก็ยังถือว่าจะมีรายจ่ายแบบด่วนๆเข้ามาอยู่นะคะ เช่นข้าวของภายในบ้านพังเสียหาย หรือว่าข้าวของบางสิ่งบางอย่างภายในบ้านหายนั่นเองนะคะระมัดระวังเอาไว้ให้ดีสำหรับเรื่องของหาย วางอะไรไว้ตรงไหนก็จำเอาไว้ให้ดีๆ จะลุกจะเดินไปไหนก็ดูด้วยว่าได้หยิบไปแล้วหรือยังนั่นเองนะคะ คุณมีดวงที่จะทำของหายสูงมากๆนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเบลอๆนิดนึงใช้ความคิดเยอะขี้หลงขี้ลืมนะคะ ชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ และเตือนชาวราศีมังกรในช่วงนี้ระวังจะมีคนเข้ามาหลอกลวงให้ลงทุนหรือว่าจะมีคนชักชวนไปทำงานพิเศษนะคะสองเรื่องนี้เกณฑ์สูงมากๆที่คุณจะเจอ จะทำอะไรคุณจะต้องรู้จริงอย่างที่บอกตั้งแต่ ตอนต้นนะคะ และเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะ หากมีใครมาชักชวนไปทำอะไร เรื่องนั้นจะต้องไม่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าเกณฑ์สูงมากที่จะมีคนเข้ามาชักชวนคุณไปทำงานพิเศษ เพราะว่าดวงของคุณนั้นจะมีคนช่วยเหลือนั่นเองนะคะ คนที่เข้ามาชักชวนเขาจะไม่พูดความจริงทั้งหมด อย่าให้ความโลภครอบงำ อย่าไว้ใจใคร ให้ไว้ใจตัวเองก็พอค่ะในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรมีหนึ่งสิ่งที่จะเป็นเรื่องดีๆสำหรับคุณนะคะ แฟนจะนำเรื่องราวดีๆมาให้ หรือว่าแฟนจะให้โชคให้ลาภ หรือจะเป็นลักษณะที่ว่าแฟนจะให้เงินคุณใช้นั่นเองนะคะ และถ้าหากอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ให้ดูที่ปีเกิดของเขาพศเกิดอายุเกิดอายุของเขานะคะสองอย่างนี้ละค่ะ หากเขาไม่ให้โดยตรงเขาก็จะให้ทางอ้อมนะคะ แฟนจะมีเรื่องดีๆมาให้คุณค่ะ และชาวราศีมังกรในช่วงนี้ระวังบุตรจะเจ็บป่วย แม้แต่ตัวของคุณเองด้วยก็เช่นเดียวกันมีดวงจะเจ็บป่วยแต่ไม่มากนะคะ ก็แค่ว่าจะปวดหัวปวดไมเกรน ระมัดระวังหยูกยาอย่าให้ขาดกระเป๋าหรือว่าขาดบ้านนะคะ ในช่วงนี้ระวังข้าวของภายในบ้านเสียหายหรือว่าของหาย นี่แหละค่ะสิ่งที่คุณจะต้องระวังระวังหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้จะทำอะไรให้ถูกต้องอย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายเตือนได้เท่านี้นะคะ เป็นอันว่าขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีทั้งการงานและการเงินค่ะ เป็นห่วงทุกๆท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ